จ้า SawEsanBanthung เนาะจ้ามื้อนี้สิต้มหมักมะระขมหมักมะระพันธุ์ใหญ่เนาะจ้าเนาะใหญ่ๆจ้ากินกับน้ำพริกกะปิเนาะจ้า อ่ามันก็สิมีรสขมนะจ้าแต่ก็ นี่จ้า ก็คือหมักไส้เนาะค่ะหมักไส้ใหญ่ เอ่อหมักไส้น้อยๆก็คือเฮาก็สิเก็บตามทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาก็ได้เนาะจ้าเนาะแต่ว่าพันธุ์นี้ก็เพิ่นก็ปลูกเนาะจ้าเนาะ จ้าจังไดก็อ่าสิได้ลวกก่อนเนาะจ้าลวกให้มันสุกก่อนเฮาจังสิได้กินกับ Nam Phrik เนาะจ้าพร้อมกับเอ่อผัก ผักงเงียวเนาะจ้า นี่เนาะจ้า น้ำเดือดแล้วเนาะจ้าเนาะลวกผัก จ้าก็ตอนนี้ก็รอให้ผักสุกเนาะจ้า รอเวลาให้ผักสุกเขาก็จังสิได้เอ่อยกลงกินกับเอ่อแก้วกะปิที่เราสิเตรียมไว้เนาะจ้าเนาะตอนนี้ก็สิไปตามเอ่อแก้วกะปิก่อนจ้า หมักไส้ที่เราลวกไว้ก็สุกแล้วเนาะจ้าเนาะจ้า จ้า หมักงเงียวแล้วจ้าเราลวกไว้ก็สุกแล้ว ลวกผักไส้กับอ่าลวกผักงเงียวแล้วจ้าพร้อมกับ Nam Phrik ของสูตร SawEsanBanthung เนาะจ้าเนาะผักที่เราหากินกันง่ายๆจ้า จ้าถึงหมักไส้ที่ขมแต่ว่าเรากินกับ Nam Phrik กินกับข้าวแล้วก็แซ่บเด้อจ้า มาเด้อจ้ามากินเอ่อ แก้วพริกน้ำกันจ้าแก้วพริกกับลวกผักน้ำกันเด้อจ้าเนาะ